วันนี้ตอนนี้อยู่อังกฤษนะคะ อยู่อีหยังก็เขาเอิ้นหยังเนี่ย
Saint Margaret
Saint Margaret
Kent อ่ะ
อ่าวันนี้มาเที่ยวทะเลพี่น้องเห็นบ่งามบ่น่ะงามบ่
ทะเลสวย
งามหลาย อันนี้น้องสาวจ้ะมาเยี่ยมน้องสาวคือกันบ่
เออ
นี่นะ เดี๋ยวก็จะติดคน
โอเค
อันเดียวอันทางพูนเดี๋ยวเฮาสิย่างไปทางพูนเด้อพี่น้อง อันหยังก่อนเขาเอิ้นหยัง
บ้านเจมส์บอนด์
บ้านเจมส์บอนด์อันพระเอกหนังเจมส์บอนด์บ่
เออ เออบ่พระเอกนะคนไล่คนเขียน
แม่นบ่
คนเขียนละคร
อ๋อคนเขียนเดี๋ยวเนี่ยนะเดี๋ยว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 สิพาไปเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
เออคนเขียนหนัง
อ่า ย่าง ย่างไปเบิ่งอันบ้านคนเขียนเจมส์บอนด์
เออ คนเขียนหนัง คนเขียนละคร
อ๋อนึกว่าพระเอกบ้านพระเอกเจมส์บอนด์
นะ บ่แม่น คนเขียน
อ๋อ อ่ะพี่น้องเห็นบ่เฮือน
เราเบิ่งเรือเนี่ยนะงามอยู่เรือ
เฮือนสวย
คนว่ายน้ำ
สวยมากพี่น้องทะเลก็คลื่นแห้งแห้ง
นี่ทะเลทะเลนี่ติดฝั่งแบบฝรั่งเศสไปค่ะไปแบบเป็นฝรั่งเศส
อ๋อข้ามไปฝั่งพูนก็เป็นฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง
เออ เห็นว่านั่นฝรั่งเศสเป็นเห็นบ่เห็นบ่เขียวๆนั่น
อ๋อ
ฝรั่งเศส
โอ้ยนั่งเรือจักชั่วโมง ต้องไปว่า สองชั่วโมง โอ้ยหนาวเด้ลมหนาวลม
ล่ม
อ๋อนี่ไงเขาลงตรงนี้โอ้ยหินแหมบ่ได้มีทรายหาดคือเฮาเด้พี่น้อง
มันนี่เออแถวแถวนี้มีแต่หิน
แบบว่า อ่า
มีแต่
อ๋อบ้านหลังนั้น โอ้ยติดทะเลเลยรวยแล้วเนี่ย ติดทะเลเลยนะ เนาะบ่ได้ไอ้ข้างหลังเป็นเหวพี่น้องอันแล้วก็บ้านอยู่ข้างแล้วก็ติดทะเล
บ่ได้บ่ได้เป็นไฟ
สุดยอด
เขาจะกั้นไว้
สุดยอดมาก เลยโอ้ยน้ำทะเลคือเมืองไทยเลย บ่ค่อยใสปานใด
คนว่ายน้ำ
อันชายหาดบ่มีขี้ดินทรายพี่น้องมีแต่หินแหม สวยมากเลยก้อนหิน อ้าหินแหมมีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้อง
กุ้งหลายๆยาย
สวย เบิ่งแหน่
กุ้งฝอยไหม
โอ้เห็นเขาเจ้าตักอยู่บางคนน่ะเขาเจ้าตักกุ้งฝอย งามจ้ะพี่น้องงามงามบางในก้อนหินโอ้ยดีเลยเนาะ ต้องมาเบิ่งก่อนเวลาเล่นน้ำแหม
ย่างไปพุ่นละเรียกย่าง
ชายหาดมันก็สวยนะพี่น้องบ่มีทรายแต่ว่า ก้อนหินทั้งนั้นเลย มันมันดีสำหรับที่ว่าเราว่ายน้ำขึ้นมาแล้วบ่มีทรายติดติดนำนำตีนนำมัน ตนนำตัวเราเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ดีอย่างคือ จั่งใดล่ะมันไม่ เหมือนบ้านเราอะมิน่าล่ะก็ฝรั่งเขาถึงชอบไปเที่ยวเมืองไทย ทรายหาด อันนี้หินหาดเด้อพี่น้อง มีแต่ก้อนงามๆ มันบ่แม่นหินธรรมชาติดอกพี่น้อง แต่เขาเจ้าเอา เอามาเทแหมกันคลื่นเซาะฝั่งอะแหมพี่น้อง เออ ถ้า ถ้าคลื่นทะเลมันซัดลงไปแล้ว เขาเจ้าก็สิเอามาเทใหม่จั่งซี้แหมจ้า เป็นหินที่แบบว่าเขามากันไอ้น้ำมันเซาะฝั่งค่ะพี่น้องค่ะ แต่งามนะหินมีแต่ก้อนงามๆ แต่ยายพรมักอยู่แบบเวลาเราอั่นเล่นน้ำทะเลเนาะขึ้นมาเราก็บ่มีทรายติดตัวจั่งซี้แหมจ้า สวยค่ะ ฝั่งพู้นสิเป็นฝรั่งเศสเด้พี่น้องเห็นอยู่ลิบๆเห็นฝรั่งเศส
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแน่หินชายหาดนี่แต่เป็นหินแบบนี้เลยก้อนใหญ่ๆเลยคือหินถูขี้ไคลเฮาเลยแม่ป๊าดสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้คือทะเล ทะเลเมือง เมืองจักเมืองอย่างเนาะบ่านี่แต่มันอยู่ในเขตของเคนแม่จ้ะเมืองแน่ก้อนหินแม่โอ้ยดีเลยเนาะนี่เนาะโอ้ยมากหลายอันเล่นน้ำทะเลแล้วบ่ต้องทรายเลอะตีนแม่พี่น้องที่หินทั้งนั้นเลยสวยงามมาก โอ้ลมแรงนะคะได้ยินเสียงลมป่ะพี่น้องลมแห้งครับทะเลเนี่ยทางโน้นเป็นฝรั่งเศสพี่น้องอ่ะเรือลำใหญ่ๆสวยงามค่ะโอ้ยอยากเล่นเลยเนาะอันเล่นน้ำมาขึ้นมาบ่มีทรายติดตีนเลยไหมสวยจ้าทางเหวโอ้อันนี้กะสาลายทะเลพี่น้องที่สาหร่ายมันแห้งแล้ว สวยสวยสวยจับโอ้ยโอ้ยมักหลายอันชายหาดจังสิอันนี้หินสวยนะเนี่ยสวยจ้าไปแล้วพี่น้องไอ้ป้อนขึ้นฟังแล้วขึ้นก็จะมีบันไดขึ้นไปข้างบนค่ะ สวยจ้าอีสวยงามบ่พี่น้องน่าสะออนผู้ใดลืมเสือไปนี่เนาะอ้าวชมวิวกันสายเออเออไปไป <laughs> ไปแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ